สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอน 15 นาฬิกา ตอนนี้ช่างก็ทาสีอันฮองพื้นไว้แล้วพี่น้อง ขนาดสีฮองพื้นยังขึ้นส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะเลย สีฮองพื้น เป็นจั่งใดพี่น้อง ขึ้นทรงสิงามอยู่บ่พี่น้อง คือแนวใด คอมเมนต์เบิ่งดู ไล่ทาสีแล้วยังเหลือแต่แต่งบัวพี่น้อง จ่งไว้นะ แต่งบัว หลอดไฟตกแต่งก็สั่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย สั่งมาไว้แล้ว ยังเหลือแต่ให้ช่างไฟมาย้ายไฟเข้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สั่งเสาไฟมาแล้ว มาว่าสิเอาเข้าเฮือนใหญ่นี่แหละ ช่างทาสีฮองพื้นไว้เรียบร้อย เป็นไงพี่น้อง ทรงอยู่บ่ ทรงคืออยู่บ่ งามในแบบของแต่ละหลังพี่น้อง ช่างเฮ็ดคักปานหยัง เปื้อนหมดแล้วจั่งเช็ดถูมันพี่น้อง ข้างในก็รองพื้นไว้เบิดแล้ว เหลือแต่ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็สิขึ้นวันที่ 14 โอ้ ยังมุมมาอยู่เลย พอแต่ปิดประตูเข้ามื้อก็ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย บานประตูก็ โอ้ย เริ่มแห้งแล้ว ต้องสิหาหยังมาอุด เริ่มแห้งหมดเลยเห็นบ่พี่น้อง สิหาแนวมาอุดใหม่เนาะ แต่มีก็งามอยู่ พอซื้อมาแล้วแห้งแตกเบิด นี่ตัวนี้ก็ได้ เห็นบ่ คือกันนี่
โอ้ย รีบอันนี้เฮ็ดเงินขาย
นี่ก็ได้หลายเส้นเติบได้ มื้อหนึ่งได้หลายเส้นอยู่เด้อล่ะ บัวก็ให้มันตกแต่งบัววงกบน้อยนี่ก็สิไปไวอยู่ เพราะว่ามันบ่ได้ยาวปานใด ส้มน้ำลายไหล ม่วงหั้นบ้านเฮาก็น่าใหญ่แท้ บ่มีบ่หัวปุ่ม
อยู่ไส
มันบ่
บ่เคยไปเอา บ่ค่อยเป็นเนาะ
มันบ่ค่อยเป็น
แต่เก่าหน้ามาหักโพนๆ ปีนี้เงียบ
มันบ่ ฝนบ่ตก
กินจนบ่ไหวเนาะ แต่เก่า
กับหน้าบ่าวเอีย
ฝนมันบ่ตก
บ่ม่วงคันคู่ต้น ดกน่ะ
เป็นเบิดคู่ต้นเนาะ
คันมันแล้งม่วงป่ามันเป็น
แล้งบ่เป็นนี่
มันแล้งแล้วฝนบ่ตกนี่เด้
ม่วงเดือน 5
แมงสร้างก็หลาย
หมากม่วงอันนี้ เป็นงวนอยู่
ง่ามันลอยตามดินน่ะก็ออก โอ้ มันสุก เป็ดสุกใส่ จักเล็กจักบาง
หวานอยู่ มันสุกนะ กินได้อยู่
ต้นหวานก็หวาน
หวานต้น
ต้นส้มก็ส้ม
ต้นแก้มห้องตก
ห้องสร้างพี่น้อง พู้น ถูอยู่เทิงพู้น แผนกบ่ห้อง
แผนกเก็บ
แผนกปั้น
แผนกเฮ็ดกับปูนนั่นน่ะ ทาสีก็ทาไปแล้ว บ้า
คือเลยเนาะ
คือละ สีนี้ สีนี้คันแม่นทากัน เก็บขอบนี่ก็ เก็บขอบไปสีอื่นนี่ก็ขึ้นอีกแล้วนี่ก็ได้ เนียนเสย คันแม่นเก็บเป็นคัดออกดีๆนะ เป็นเหลี่ยม ช่างก็เร่งปั้นบัวพี่น้องเอ้ย ทางหน้ามันมื้อเช้านี้ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้ 7 เส้นพู้นเด้อ 8 เส้นพู้นเด้อ บัวยาวเด้อนี่ ช่างเพิ่นตัดเหล็กสิ หลายคนว่า มีคนถามว่าบ่ได้แต่งเสาหน้าบ่ เสาหน้า ต้นหน้านี่ เฮ็ดขนาดนี้แล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่แต่งบ่ได้เด้ เพราะว่าจุดหลักๆ มันสำคัญก็คือเสานี่แหละ คันเสางามแล้ว เฮือนก็งามนำ เสาตัวนี้ เพิ่นยังบ่ทันแต่ง เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มสิใส่เหล็กแล้วก็ใส่เหล็กเด้ ใส่ลวดกอดเสา เพราะว่าสิแต่งขึ้นมันจั่งบ่คุ มันจั่งมั่นคงแน่ ขึ้นเหล็กไว้พี่น้อง เพราะว่าสิแต่งเสาหน้าบ้าน มื้ออื่นน่ะสิได้แต่งตัวนี้เนาะ เพราะว่าสิเอาหน้าก่อนเด้ เอาทางหน้าก่อน แต่งหน้าเขียนคิ้วเขียนตา ถ้ารอรับชมโลดพี่น้องเอ้ย
สองหู ตัวนี้คือหูเดียว
สองเขาเฮ็ดเป็นแบบนี้แหละ ไว้เทอันนั้นแหละ ไว้เท พาอันน้อยๆ ลงมาแล้ว
สบายดี
เณร เณรน้อย
ไปเบิ่งซื้อมาบ่
หึ
เบิ่งซื้อมา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แก้มจะสิปิดตาตอนนี้ ทำไมถือมาเยอะจังเลยแก้มนะฮะ หึ ทำไมถือมาเยอะจังเลย
ถือมาเยอะ
ถือมาเผื่ออึ่งน้อยบ่ หึ ถือมาเผื่ออึ่งน้อยบ่ หึ เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ไปได้เด้อ
สบายดีเด้อตาลุง เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ว่านี่เนาะ
ตึง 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 ตึง
พี่แม่อันพี่น่าจะคิดได้ว่าน้องทำว่าครบรอบ 3 เดือนเลยค่ะ เด็กก็ศูนย์บ่ 03 บ่ 30 บ่ มีออกว่านี่เนาะ
03 เลขห่านที่อยู่เนาะ
อะไรเสียมา
ครบรอบ
3 เดือน ลูก
เอ้ย
นอนอิ่มได้นี่นะ โอ้ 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 เฮ็ดหยังนั่นน่ะนะ
พี่น้องมานั่นแน่ว่าของเงาเหมือนนะ น้องเงา
ตึ้งตึ้ง
เพิ่น
เพิ่น
เอาน้ำบ่
หาเบิ่ง มีหยังกิน หาเบิ่งดู เณรน้อย อันเณรน้อย เบิ่งบ้านบ่คำดูเณรน้อย พุ้น สีงามแท้ๆ พุ้น
ทำน้อย ทำน้อย อ้าว ตกอู่บ่นะ บ่ล่ะ
เพิ่นเริ่มสิแต่งเสาหน้าบ้านแล้วเด้อ เริ่มขึ้นเหล็กแล้วเด้พี่น้อง ถ้ารับชม
แต่งไหน อัน แล้วก็ลงสีบ่
สีอันภายในอาจจะได้ทาก่อนอยู่ เพราะว่ามันแล้วแล้วเด้ภายในน่ะ มันแล้วเรียบร้อย ใส่สีครีม
บ่แล้วจังติดบัวพื้น
ทาสีแล้วจังติดบัวพื้น ยังโทนำบัวพื้นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เออ
เมื่อยแท้เด้
เออว่ะ อันนั้น อันนั้น
บ่ดังแฮงดอก
กินข้าวยังเด้นะพี่น้อง
ยำต้มกระดูก
กระดูก
อร่อยจัง ยำต้มกระดูก
ฮะ ลงมา มาลงมาหรอ เห็นบ่ เสียมา
มากินข้าวลูกหลานแม่ป้อน มา มา
เซ็นให้น้องเบิ่งเด้อ
มา มา จ้ำน้ำต้ม มา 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 มือแม่ก็มีแต่ปุ มีแต่สี ล้างไม่ออก
เออ เซ็นให้น้องเบิ่งได้หน่อยได้
มา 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 แม่ป้อนข้าว มา มา โอ้ย รับหูรับตา
โอ้ย ไปนอนพ่อบ่
นอนอิ่มแล้ว นอนอิ่มแล้วบ่งอแง
แรงยันเพิ่นอยู่เพิ่นสินอนเนาะ
ประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ไปลุงว่าอย่านั่งนะ ยังสิชงเลยแหละ ไปลุงว่า อึ๊บ เบิ่งดู แหกกันเบิ่งดู แหกกันเบิ่งดู ว่าเหลือนี่เสี่ยวกันได้นี่ได้
เสี่ยวอยู่แต่นี่แก้มมาเกิน แก้มคือแดงนะ เป็นหยังนะ
ไหน
อ่ะ เป็นจุดอยู่
นี่
นี่เห็นบ่ นี่
ข่อยจะ
ไอ้แก้มแดงๆ
แดกละ
แดกละ
ตื่นมาแล้วหิวข้าวบ่ ตลาดก็บ่มาหามื้อนี้เนาะ หงอยเลยเนาะ มาหาหน่อย เราสิมา ตลาดก็ถิ่มเลยมื้อนี้บ่มาเลย
นอนกลางเว็นกันได้เฮ้ย
เซมาหน่อยเอ้ย หัว
ตื่นมาเมินตาเอื้อยได้แม่ เอื้อยได้แม่
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม อัปเดตให้เบิ่งคู่มื้อคู่มื้อ มื้อนี้ได้ลงสีแล้ว ลงสีรองพื้นไว้แล้ว
สีแดงมันก็ตัดกันเนาะ สีขาว
สีแดงสีดำนั่นแหละ สีดำ คันสีขาวนั่นนี่นะ ลงขอบดำนะ ขึ้นอยู่นะ สีส้มไปนั่นแหละ